เนี่ย ไปเลยไปเลยไปลองดูแล้ว เฮ้ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเหลือแค่ G กับ S นะคะ หลังจากนี้
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ยังมีอะไรนะอยู่ไหนวะอ๋อยังมีตัว P อยู่ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับงาน IDOL Exchange ในธีม Before Halloween อันนี้คนดูออกไหมว่าเขาแต่งเป็นอะไร
เขาแบบเขาเรียกนะ represent มากเลยนะ
รู้ไหมรู้ไหม รู้หน่อยได้ไหม
เอ้ยมันต้องมีคนรู้บ้างแหละ
ไหน ไม่ใช่ อะไรนะ
ชื่ออะไรนะใครใคร
เราจะรอประมาณเราจะรอได้ประมาณ10 นาทีเนาะอะไรอย่างงี้คลิปได้เลย10 นาที
แล้วเราลงไปรอข้างล่างได้ไหมงั้น
ไม่ได้ อ่ะเฉลยเฉลยทุกคนฟังหน่อยว่าตัวเองแต่งเป็นอะไร จริงๆเขา makeup แน่นมาก แต่ว่าตื่นเต้นไง ก็เลยไหลหมดแล้ว
การนี้ก็คือเขาเรียกอะไรนะแต่งตัวเป็น พักลี่
ไทยอดัมแฟมิลี่นะคะ
ไอ้มีคนออกเฮ้ย
เหมือนปะ
เออพอพูดถึงปุ๊บ ภาพมันเข้ามาพักลี่
คือจริงๆนะ ในการวางแผนน่ะ พวกนี้จริงๆต้องเป็นในครอบครัวแหละ
ก็เป็นนะ เป็นค้างคาวในครอบครัวไง
อันนี้จริงเป็นแสลงที่บ้าน
เออเราเป็นยูนิคอร์นในบ้านเธอ
เป็นแสลงที่บ้านเอาเรื่องจริงก็คือจริงๆอ่ะทักไปบอกเธอฉันอยากแต่งเป็นแบบครอบครัวดำ ซื้อพ็อปแล้ว ไม่
ไม่
ซื้อแล้ว
มันช้าไป
มันกดซื้อไม่ได้ มันกดยกเลิกไม่ได้เธอ
นี่ก็ซื้อแล้วก็เลยโอเค
ใช้โค้ดใช้ coin หมดแล้วไม่ได้
แล้วดูสภาพ
ก็
อ่า
วันนี้ก็เลยแต่งมาสนุกสนุกกับทุกคนนะคะ เป็นธีมช่วงใกล้ฮาโลวีนนะ
ใช่
แล้วก็แต่งมาเป็นสีดำ
อ่ะก็สำหรับเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้ก่อนค่ะ
ลืมเพลงตัวเอง
อ่าเพลงเมื่อกี้ก็คือเพลงซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะชื่อเพลงว่า
You Sure ค่ะ
เอ้าทำไมไม่พูดภาษาไทย
อ๋อขอโทษ
เนี่ยทุกรอบเลย
I'm sorry
ตอนแรกจะคิดว่าจะร้องเพลงแล้วใส่คำว่ากุ๊กกูไปตอนท้ายด้วยแต่ว่าโอทีไม่อนุมัติ
ได้
คือเราต้องเป็นคนทำไง
ทำ GPS กุ๊กกู
เราต้องเป็นคนทำไงคะ เราก็เลยไม่อนุมัติ
ก็สำหรับเพลงนี้นะคะสามารถฟังในทุกสตรีมมิ่งออนไลน์เลยแล้วก็ดู MV ได้แล้วที่ช่องทาง YouTube ของ GPS นะคะ
ใครรู้จัก GPS แล้วก็ขอบคุณนะคะแล้วฟังได้อีก ส่วนใครที่เพิ่งมาเจอพวกเรานะคะ เดี๋ยวพอหลังจากที่เราโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะลงไปแจกการ์ดทุกคน การ์ดเนี่ยก็จะมีช่องทางนี่เลยโชว์เลยค่ะ หมุนตัวหนึ่งรอบ
อ่า
หมุนตัวหนึ่งรอบเลย
ตัวอย่างการ์ดค่ะ
นี่ตัวอย่างการ์ดนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปแจกการ์ด ซึ่งจะมี QR code หรือสามารถสแกนจากพี่เขาก็ได้เลย มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
สแกนจากการ์ดสิเราจะไปแจกแล้วอ่ะสแกนจากพี่เขาเลยเราจะไปแจกแล้วก็สแกนจากการ์ดที่เราแจกสิ
แกนจาก เออ
ขอโทษค่ะ
<laughs>
ใช่นะคะ โอเค เมื่อกี้จบไปเพลงหนึ่ง
อ่ะ
แต่วันนี้เรามาจบแล้วแล้วเราก็ลง
จบแล้ว ค่ะไปละ
ใจเย็นๆมาทั้งทีจะมาเพลงเดียวได้ยังไง
ใช่วันนี้เรามาครบ
อ่า
เอ๊ะ ครบแหละ ครบของเราสิ
ครบครบครบโอเค
ค่ะ เมื่อกี้ มาแบบเต้นๆนิดนึงไปแล้ว เราจะมาแบบซึ้งๆแต่ยังเต้นได้
อ่าซึ่งแต่เต้นเต้นดุ
เต้นเนอะ
เต้นเยอะกว่าด้วย
โอเค และเป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ กับเพลงระหว่างเราสองคนค่ะ
เราคงทนกันมาตั้งนาน แต่ในวันนี้เธอมาบอกกันว่าเธอจะไป ฉันก็คงต้องยอมต้องเสียใจ เมื่อปล่อยให้วันเวลาเก่านั้นเป็นแค่ฝันไปในเมื่อเธอหมดหวัง ที่ไม่อยากจะเห็นแววตาคู่นี้แค่อยากจะปล่อยให้รักเรามันจบลงสักที ในเมื่อทางนี้มันดีที่สุดแล้วระหว่างเราสองคน อยากให้เธอได้พบเจอคนที่เธอต้องการอย่างที่เธอได้วาดฝันไว้ ในเมื่อทางนี้มันดีที่สุดแล้วแม้ว่าฉันต้องเสียใจ ไม่อยากเสียเวลาไม่ต้องฝืนใจไม่ต้องทนรักใครที่เขาไม่รักเรา ต่อจากนี้จะทำอย่างไรเธอก็คงไม่มีสิทธิ์ที่คิดจะทำอะไรจะให้เรามันผิด นี่เลยไม่ต้องสนใจว่าเธอจะคิดยังไงรู้ว่าความในใจฉันต่อจากนี้มันคงไม่แคร์กี่ครั้งที่ฉันต้องทนที่ตรงที่รักเธอมากกว่าสุดท้ายเธอทิ้งกันไปก็กลายเป็นเสียเวลาเปล่าสุดท้ายฉันก็รู้ดีเหตุผลที่เธอต้องไปก็จะมีใคร ที่ไม่ใช่ฉัน ในเมื่อเธอหมดรัก จะไม่อยากจะเห็นแววตาคู่นี้แค่อยากจะปล่อยให้รักเรามันจบลงสักที ในเมื่อทางนี้มันดีที่สุดแล้วระหว่างเราสองคน อยากให้เธอได้พบเจอคนที่เธอต้องการอย่างที่เธอได้วาดฝันไว้ ในเมื่อทางนี้มันดีที่สุดแล้วแม้ว่าฉันต้องเสียใจ ไม่อยากเสียเวลาไม่ต้องฝืนใจไม่ต้องทนรักใคร ในเมื่อทางนี้มันดีที่สุดแล้วระหว่างเราสองคน อยากให้เธอได้พบเจอคนที่เธอต้องการอย่างที่เธอได้วาดฝันไว้ ในเมื่อทางนี้มันดีที่สุดแล้วแม้ว่าฉันต้องเสียใจ ไม่อยากเสียเวลาไม่ต้องฝืนใจไม่ต้องทนรักใคร ที่เขาไม่รักเรา No ไม่อยากเสียเวลาไม่ต้องฝืนใจไม่ต้องทนรักใคร
เราสร้างแล้ว แล้วเราก็จะไปเต้นต่อแบบไม่หยุดพัก เพลงนี้นะคะ ใครมาบ่อยๆจะได้ยิน
วันที่มีสองเราเดินจับมือกันฉันมีความหมาย ในทุกวันเวลามีเธอข้างกันความสุขมากมาย แต่อยู่ดีๆเธอเดินมาบอกลาอยู่ๆก็ไปไม่เตรียมใจจะรำลาแต่ในวันนี้เธอขอให้กลับมารักกันเหมือนเดิมจะได้ไหม เอ๊ะฉันต้องทำตัวอย่างไร ไม่ได้เตรียมหัวใจรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ โอ้ ก็ดีที่รู้ตัวก่อนจะสาย คิดว่าฉันนั้นเป็นคน ยังไง คิดจะมาก็มาแล้วก็ทิ้งให้เสียใจ ก็มาทางไหนเธอก็ไปทางนั้นเลยนะคนเคยดี GPS จู่ๆก็จะมาจู่ๆก็จะไปแบบเนี้ยไม่ได้หรอ คิดถึงก็จะมาเบื่อละก็จะไปแบบเนี้ยมันใช่หรอ No no อย่าทักที่ฉันเปลี่ยนนะคืนนี้ยากหรอ มีนับนับสัญญามีเรื่องจะเป็น I don't give up แต่อยู่ดีๆเธอเดินมาบอกลาอยู่ๆก็ไปไม่เตรียมใจจะรำลาแต่ในวันนี้เธอขอให้กลับมารักกันเหมือนเดิมจะได้ไหม เอ๊ะฉันต้องทำตัวอย่างไร ไม่ได้เตรียมหัวใจรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ โอ้ ก็ดีที่รู้ตัวก่อนจะสาย คิดว่าฉันนั้นเป็นคน ยังไง คิดจะมาก็มาแล้วก็ทิ้งให้เสียใจ ก็มาทางไหนเธอก็ไปทางนั้นเลย เอ๊ะฉันต้องทำตัวอย่างไร ไม่ได้เตรียมหัวใจรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ โอ้ ก็ดีที่รู้ตัวก่อนจะสาย คิดว่าฉันนั้นเป็นคน ยังไง คิดจะมาก็มาแล้วก็ทิ้งให้เสียใจ จะมาทางไหนเธอก็ไปทางนั้นเลยนะคนเคยดี จะมาทางไหนเธอก็ไปทางนั้นเลย ถ้าหากเธอนั้นก็อย่าไปทิ้งกันเลยนะคนเคยดี
เป็นสองเพลงที่ชอบแบบคนละ feel มากๆ แต่ก็ยังเต้น
ใช่
ก็สำหรับเพลงช้านะคะ เพลงแรกที่เราเริ่มไปชื่อเพลง ระหว่างเราสองคนค่ะ
คนค่ะ
เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ GPS เลย
ใช
ค่ะ
่
MV เรามี story นิดนึงด้วย
อ่า represent เลย
represent เลยว่าถ้าใครฟังในโชว์แล้วชอบ สามารถเข้าไปทาง YouTube ได้นะคะของ GPS ถ้าจะ search ตอนนี้ได้ search คำว่า GPS_tracking you ค่ะ
ไม่ต้อง search เพราะเดี๋ยวเราจะไปแจกการ์ดข้างล่าง
ไปแจกการ์ดทุกคนใครอยากได้การ์ดก็คือเราจะโชว์เสร็จแล้วก็สามารถมาเอาการ์ดจากเราแล้วสแกนได้
อ่า ใช
จะเป็นชุดนี้
่
แดงสุดสวย
สวยไหม สวยแหละ
มีคนเช็ดกระโปรงอยู่
เอ้ยไม่รู้ไม่เห็นไม่จริง
ก็ใช้กระโปรงด้วย
หรือว่า
ค่ะแล้วก็เพลงที่อยากจะเมื่อกี้เพิ่งจบไปเลยนะคะ ชื่อเพลงคนเคยดีค่ะมันจะเป็นเพลงที่สร้างความสนุกสนานได้เสมอเลยนะ
ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงของเราเป็นซิงเกิล
สอง โอ้รวดเร็วมากนะ GPS เดินทางมาครบ 1 ปีแล้วก็เดินทางมาทั้งหมด 3 ซิงเกิลแล้วนะคะ
สามซิงเกิลบวกหนึ่งแล้วกันนะสามซิงเกิล
อ๋อก็มี Special Song ไง
รู้ว่าเพลงอะไรก็ต้องรอฟังเนาะ
ต้องรอจนจบนะคะจะเพิ่งไปไหน
จะจบยัง
ยัง
เอายังเหรอยังนึกว่าจบแล้ว
อ๋อโอเคสำหรับใครเพิ่งมาใหม่นะคะ พวกเรา GPS ขอแนะนำตัวอีกทีนะคะ กันจี้ GPS ค่ะ
เอ้าเงียบ
เอองั้นตบมือก็ได้
เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่ได้ไหม
สวัสดีค่ะ กันจี้ GPS ค่ะ
สุดยอด
เอ้ย เสียงแรกดัง เสียงต่อไปต้องดังขึ้นเรื่อยๆนะ มา
สวัสดีค่ะ OT GPS ค่ะ
เอาล่ะคนสุดท้ายมันก็ต้องไม่ธรรมดาหน่อยเนาะ เราคาดหวังอยู่นะ
อยากได้แบบไหนอ่ะ
หรอว้าฮ่าฮ่าก็ได้ เราเล่นค่ะสวัสดีค่ะแซนดี้ GPS ค่ะ
อุ้ยเห็นไหมเขามีเสียงพิเศษเพิ่มขึ้นมา
รักน่ารัก
ขอบคุณด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราอ่ะอาจจะมาธีมฮาโลวีนที่ไม่ได้น่ากลัวมาก
อ่าเอ้ยเรามี blood นะ
อ๋อ
ค่ะ เอามันไกลไป
มันกลายไปคนอื่นมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถพบเราข้างล่างได้ เพราะวันนี้เราตั้งใจทำกิจกรรมให้เข้ากับงาน Before Halloween เลยรู้ปะ
ใช
เพราะเราจะเปิดดูดวงไพ่ทาโร่กันค่ะที่บูธนะคะ หลังจากโชว์เสร็จทุกคนก็สามารถมาเปิดไพ่ดูดวงกับเราได้ แต่เราไม่ขโมยดวงนะ ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ต้องแลกกันเนาะ
แวะมาดูดวงกันได้นะคะ ที่โต๊ะที่บูธด้านหลังนี้เลยนะคะ
ก็ขอบคุณนะคะงาน IDOL Exchange นะคะที่ทำให้เราได้มาพบทุกคนเสมอเลย แล้วก็หวังว่าจะได้พบกันไปในงานต่อๆไปทุกๆงานของ IDOL Exchange และงานอื่นๆด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับพวกเราจนถึงจบโชว์ในวันนี้เลยด้วย
แล้วถึงเวลากับเพลงสุดท้ายที่เรามักใช้ส่งความสุขเสมอ
ใช่
ไปพบกับเพลงอยู่ตรงนั้นกันค่ะ
ฉันเคยไม่มีใคร ห่วงใยเป็นไงไม่สำคัญ ทำอะไร ไม่สนใจ ใช้ชีวิตต่อไปเป็นตัวของฉัน มันบังเอิญ หรือตั้งใจ ที่ให้เราพบกันในวันนั้นเธอและฉัน ก็เข้าใจ ว่ามันเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่ฝัน เพราะเธอเข้ามา ทำให้ชีวิตมีค่าและมีความหมาย อยู่ตรงนั้นเพื่อรักเธอ อยู่เสมอทุกช่วงเวลา และดูแล้วมันเหมือนเดิม ไม่มีทางเดินมาไม่เจอฉัน อยู่ตรงนั้นทุกวินาที ตราบยังมีลมหายใจ ฉันสัญญาไว้ข้างใน ว่าจะไปข้างเธอ ไม่กลัว เรื่องใดๆข้างกันมีเธอก็พอใจ เรื่องร้าย สักแค่ไหน ไม่มีอะไรแยกทางสองเรา เพราะเธอ เข้ามา ทำให้ชีวิตมีค่าและมีความหมาย อยู่ตรงนั้นเพื่อรักเธอ อยู่เสมอทุกช่วงเวลา และดูแล้วมันเหมือนเดิม ไม่มีทางเดินมาไม่เจอฉัน อยู่ตรงนั้นทุกวินาที ตราบยังมีลมหายใจ ฉันสัญญาไว้ข้างใน ว่ายังไงจะรักเธอ
ก็เป็นเพลงที่คอยให้กำลังใจนะคะ วันนี้เราเป็นคู่หูน้อย3คนที่อยู่ข้างทุกคนละกัน ไม่ต้องกลัวไป
แล้วต่อไปก็จะเป็นฮุกสุดท้าย อยากให้ทุกคนช่วยกันโบกมือค่ะหลังจากท่อนนี้ มาค่ะท่อนนี้
โลกของเธอเปลี่ยนแปลงแต่โลกของฉันเปลี่ยนไป จากคนในวันนั้น สู่คนที่รักเธอในวันนี้ อยู่ตรงนั้นเพื่อรักเธอ อยู่เสมอทุกช่วงเวลา และดูแลและลุ้นและหนาว ไม่มีทางเดินมาไม่เจอฉัน อยู่ตรงนั้นทุกวินาที ตราบยังมีลมหายใจ ฉันสัญญาไว้แน่แน่ ว่ายังไง จะรักเธอ
วันนี้ทุกคนนะคะ ยิ้มให้กับตัวเองหรือยัง มีความสุขกันหรือยัง ยิ้มเยอะๆนะคะ หลังจากฟังเพลงนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ในทุกๆวันเลย
แล้วก็อยากให้รู้ไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น GPS จะยิ้มให้คุณอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ ไปอยู่ตรงนั้นข้างๆคุณค่ะ ไหนอ่ะ
ไปอยู่ตรงนั้น
เออ ถ้าฉันไม่ทัน เธอต้องรอแบบแป๊บนึงให้เพื่อนๆอ่ะได้เห็นว่าเธอจะเล่นมุก เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองขอบคุณค่ะ อ๊ะทำอะไร
ไม่คือเมื่อกี้เธอส่งคิวไง มันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะอย่าพยายาม
พยายามอย่าพยายามหรอ